เรียนพูดตั้งแต่ต้นแล้วนะตอนก่อนเรียนจะไลฟ์ว่าอีโจรต่างชาติเยอะมากฉันเจอวันเดียว2ราย ยังไม่กลัวคนไทยหรอก เขาจำหน้าเดียนได้ แต่ต่างชาติเขาไม่รู้นี่อีนี่เป็นใคร ซื้อเสื้อตัวเดียวกำลังยืนวัดอยู่มันยังเดินเข้ามาเลยบอกว่าเดี๋ยวน่ะวัดผิดมันจะบอกให้ทาบกับคอ พอมันเดินเข้ามาถึงตัวพวกเอามือแตะกระเป๋าเลย กระเป๋ากางเกงหลังซ้ายหลังขวา เดี๋ยวสัมผัสได้ทันทีเลยว่า ฉันก็หันหน้าเข้าหามันทันที I'm sorry I'm sorry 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 มันก็รีบเดินหนีไปเลย มีอีกค่ะ ของเนี้ยนะขายขนม จะมีบรรดาขนส่งต่างๆแวะเข้ามาในโรงเรียนมารับขนมเป็นกล่องๆก็คงเรียนส่งขนส่งอะไรบ้าง มีอยู่วันมีเด็กผู้ชายคนนึงมา ยืนอยู่ เจ้าหน้าที่ของเรียน2คนเป็นคนต่างชาติก็ไม่รู้เรื่องเปิดประตูฉันถามอะไรอะไร ฉันเดินมาพอดี เขามาเอาของ มาเอาอะไรพี่ ของที่ต้องส่งอะครับ ผมมาจากไปรษณีย์ครับต้องมารับของรับอะไรนี่ครับ 2-3 กล่องที่วางอยู่ตรงนี้ครับใช่ครับใช่แล้วครับ ฉันก็บอกอี 2-3 กล่องนี้มันคือสิ่งที่เขามาส่ง จากแอปต่างๆที่พนักงานของฉันชอบซื้อแล้วก็เอามากองแล้วทุกคนมาเห็นของตัวเองก็มารับไปฉันเปลี่ยนระบบนี้ไปแล้ว ฉันก็บอกว่า ใช่เหรอ ไอเนี่ยมันคือของที่เขามาส่งไม่ใช่จะส่งออก ของส่งออกกูอยู่ฝั่งกันโน้นโน่นเรียงเป็นตับ แล้วมึงเอามาตกใจมึงจะขนยังไง ฉันก็หันไปถามครับครับเดี๋ยวผมถามลูกพี่ก่อน มึงมาเนี่ยมึงติดต่อใคร ลูกพี่กำลังติดต่อครับมึงโทรกูจะยืนรอดู แป๊บเดียวมันหันหลังกลับนะ มันซ้อนมอเตอร์ไซค์ซึ่งอีกคันหนึ่งเนี่ยมันบิดเครื่องรออยู่ ถ้ามันคว้าได้มันก็คงขึ้นรถไปเลย แต่นี่มันไม่ได้มันได้ยินเสียงฉัน เห็นไหม มิจฉาชีพมาถึงหน้าประตูบ้าน มันอ้างว่ามันเป็นไปรษณีย์ มันขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย คุณต้องระวังนะคะ คนเฒ่าคนแก่มีทองสลึงเดียวมันก็เอามีดปาดตายได้นะครับ ไม่เห็นเหรอกู้100,000ยืม100,000ไม่ให้ มันยิงตายมันทำตายหมดบ้านไม่เห็นเหรอ100,000คุ้มไหม100,000ตายหมดบ้านคุณว่าไหวไหมคะ ลูกเด็กเล็กแดงไว้ใจไม่ได้เปิดแป๊บโดนปั้มโดนข่มขืน เรียนไม่ได้โทษว่าตำรวจไม่ดี เรียนไม่ได้โทษว่าต้องปฏิวัติไอ้ต้องปฏิอะไรนะปฏิรูป วงการตำรวจไม่ได้ ไม่เกี่ยวหรอก เรียนว่าคุณธรรมจริยธรรม ความละอายและเกรงกลัวต่อบาปของคนมันลดลง สังคมไทยเปลี่ยน อาจารย์เบียร์มานั่งพูดหลายคนก็เห่อเหิมกันใหญ่เลยก็มาคุยเรื่องธรรมะ ยังเชื่อเป็นสิ่งดีค่ะดีกว่าไม่มีเลย น่าจะมีคนจำนวนหนึ่งยังเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของคำว่าธรรมะ พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าจะเป็นองค์พระคริสต์และพระอัลลอฮ์ ทุกศาสนาสอนคนเป็นคนดี ยังอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ความน่าเชื่อถือและความศรัทธาขององค์พระศาสดาต่างๆทำให้จิตใจของคนฉุกคิดขึ้นมาได้บ้าง และนำมาซึ่งการปฏิบัติ ว่าละเว้นต่อการประพฤติผิด ละอายเกรงกลัวต่อบาป เว้นหวังมันจะไปถึงจุดนั้น คุณคะบ้านเมืองไม่ปลอดภัยเลย ใครจะมีความสุขใครจะเฮฮาหรือไม่สน คนนี้ด่าคนโน้นคนโน้นจะฟ้องคนนี้คนนี้หมิ่นประมาทคนนี้คนนั้น ไร้สาระ ทะเลาะกันไปด่ากันมาขุดเรื่องเก่าๆสารพัดเรื่อง เน้นยังมองไม่เห็นประโยชน์ของสังคมที่ก้าวไปข้างหน้าเลยค่ะ เรื่องบางเรื่องเสียเวลานะคะ แล้วก็เกาไม่ถูกที่คันค่ะ เรื่องประชาสัมพันธ์นะคะมีคนถามหน้าจอเยอะมากเลย ยิ่งคุยยิ่งสะอ่ะ ยิ่งคุยยิ่งลึก ทางช่อง 7HD หลังข่าวเที่ยงค่ะ เริ่มวันจันทร์ที่3มีนาค่ะ ตลอดสัปดาห์ปลายเดือนก่อนมีกุมภาพันธ์เดือนวุ่นทั้งสัปดาห์ ขึ้นลงเหนือใต้ออกตกยังมองคิวตัวเองไม่ออกเลย ยังจะไปศึกษามุมกล้องหรืออะไรต่ออะไรยังไงยังมึนหมดเนี่ย เหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกชีวิตเย็นจริงๆ แต่เดี๋ยวจะตั้งใจทำค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ใครที่อยากโฆษณาอะไรก็ตามนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดินนะคะแตะหน้าจอ แตะหัวใจสีส้มข้างบนให้ดินหน่อยค่ะเดี๋ยวตัวเลขเด้นตก เดี๋ยวไม่ได้ขายของค่ะเดี๋ยวมานั่งไลฟ์คุยค่ะ ยังอยากให้ทุกๆคนนะคะ ติดตามชมค่ะยิ่งคุยยิ่งลึกกับยิ่งศักดิ์นะคะ ช่อง 7HD ค่ะ ยังอยากได้สปอนเซอร์เพิ่มนะคะ ยังเข้าใจช่องเขาลงทุนให้เดียนค่ะ แต่ถ้าไม่มีสตังค์ ไม่มีโฆษณาเดียนเกรงใจเขาเดี๋ยวเดียนอยู่ได้ไม่นาน อุดหนุนของที่มาขายนะคะ มีช่องนิดนึงไม่กี่นาที สินค้าโฆษณาเดียนยังต้องการค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นั่งชมรายการนะคะ อยากสนับสนุนให้เดียนได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม เดียนจะไม่ทรยศต่อประเทศชาติค่ะ มีใครสนับสนุนสปอนเซอร์ได้ไปที่ช่อง 7 นะคะ พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าได้คอมมิชชั่นนะ ไม่ได้ เนี่ยดูสิไม่น่ากินเลยนะ ก็ยังจะกิน เมื่อกี้นี้เนื้อก็มันมันชีสก็มัน ยังกิน พายบลูเบอร์รี่เดียนทำเองอ่ะ เดียนก็เลยมีความรู้สึกว่าเดียนจะกิน วันนี้ทำสูตรใหม่ เดียนซื้อแป้งพายสำเร็จจากญี่ปุ่นมาก็ขายเป็นถ้วยๆแบบเนี้ย เดียนก็อยากรู้แต่รู้ว่าเนยเขาหอมจัง แล้วก็เดี๋ยวก็ทำคัสตาร์ดเองแล้วก็ใส่บลูเบอร์รี่สดคุณเห็นไหมคะเนี่ย พอได้อยู่ ยังไม่สามารถอุ่นได้ เพราะว่ามันเป็นไฟล์ที่มีแต่ไมโครเวฟ เตาอบ ฝาอบ air fryer หม้อทอดไร้ไขมัน นั่นยกไปอยู่บ้านที่เชียงใหม่หมด เพราะตอนแรกเดียนคิดว่าเดียนจะออกจากรายการทีวีแล้วเดียนจะไปพักอยู่เชียงใหม่เดียนจะไปเปิดร้านกาแฟ ตอนนี้เดียนขยับเวลาสร้างร้านกาแฟเป็นนิดนึงเพราะตังค์เดียนหมดค่ะ คุณรู้ไหมคะเดียนถึงนั่งขายขนมเค้กเหมือนคนบ้า9 โมงนั่งแล้วไลฟ์เลย บางวันไลฟ์จนสว่างจริง หูตาตีหมด พอขายได้ เดียนต้องการเงินค่ะ เดียนจะเอาสตังค์อะ มาทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้เดียนอยู่ได้ในบั้นปลายชีวิตโดยไม่รบกวนลูกหลานนะคะ เดียนบอกคุณตรงๆเรื่องรายการทีวีเดียนก็พูดกับคนทุกคนนะ ต่อยเดียนถามแรงถามตรง เดียนเห็นว่ามีแต่แขกรักเดียนนะคะ ส่วนหนึ่งที่เดียนจะบอกนะคะ วันที่เดียนไม่ทำงาน เดียนประกาศเดียนหยุด เดียนมองเห็นคนที่รักเดียน ให้กำลังใจอย่างชนิดที่เดียนเกิดมาในชีวิตไม่เคยพบ มันคือสิ่งที่ทำให้เดียนต้องกลับมาทบทวนแล้วก็ไตร่ตรอง เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต70 กว่าแล้วหมดเวลาหาเงิน นั่งกินวันละไม่กี่บาท จะไม่ได้คุย เดียนแก่ตายนะ เงินเดียนก็ยังไม่หมด เดียนเก็บไว้เพราะเดียนทำงานเดียนรู้ วันนึงกินกี่บาทเดียนคำนวณแล้ว แล้วคิดว่าเดียนก็ไม่น่าอยู่นานจน100 กว่าปีจะบ้าตายเป็นไปไม่ได้ เดียนก็เลยตั้งใจค่ะ เดียนจะกลับมาทำประโยชน์ให้กับสังคมโดยไม่ได้คิดถึงเงินทอง อะไรที่เดียนพูดเสร็จแล้วเป็นปากเป็นเสียงเป็นความจริง เป็นสิ่งซึ่งทำให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเดียนจะทำฉันจะไม่กลัวเสียงโทรศัพท์ขู่เดียนจะไม่กลัวอิทธิพลเดียนจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเดียนจะเป็นคนเดียวที่จะกล้าพูด และเดียนก็มั่นใจว่าสิ่งที่เดียนสามารถพูดได้สถานที่ที่เดียนพูดได้โดยที่เดียนไม่กลัวอะไรเลยตราบใดที่ผอ.คนนี้ยังอยู่เดียนจะพูดที่ช่อง7แล้วคุณลองดูแล้วกัน ช่องเขาอาจจะไม่ใช่รายการหวือหวา ด่าทอเสียดแทง ตกอกตกใจสร้างความตื่นตระหนกให้สังคมไม่ใช่ ช่อง7เขาเป็นช่อง educate เขาเป็นช่องที่ มีระเบียบมีวินัยในการทำงาน system ช่อง7เขาดี ถ้าไปสัมผัสกับเขาเพียงแค่ไม่กี่วันเรียนรู้เลย เขาทำงานมีระบบเขาทำงานมีระเบียบ เขาเป็นองค์กรที่มีวัฒนธรรมในการทำงานสูง เด่นถึงเลือก ไม่ใช่เดนโบราณช่องเขาก็ไม่โบราณ ถ้าเขาโบราณ เขาไม่ยินดีที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โตหรอกค่ะ เดนพูดได้เลยนะโทรทัศน์ช่องอื่นเดนไม่รู้ แต่เดนกำลังมองว่า ช่อง7กำลังมี a great revolution การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในองค์กร เดี๋ยวคุณคอยดูแล้วกันนะคะ ลมหายใจของคุณ จะมีเลข7ตลอดเพราะเดียนเชื่อ ว่าเขาไม่ได้ปรับแค่เอารายการเดียนเข้าไปแล้วเอาเดียนไปนั่งพูดหรอกค่ะ ช่อง7กำลังจะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่ทีวีฟอร์มนะคะเดียนมั่นใจว่าโซเชียลมีเดียเขาก็แรงมาก ประเด็นเชื่อค่ะ ว่าวัตถุประสงค์ในการทำงานของพวกเขากำลังจะเปลี่ยนจริงๆให้เวลานิดนึงนะคะกับการเปลี่ยนแปลงค่ะเรียนมั่นใจค่ะ คนที่เป็นผู้บริหารที่ดีนั้นเขาจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่อยู่ในแผนการแต่ระยะเวลาในการเปลี่ยนแปลง ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเขาจะไม่ทำอะไรบุ่มบาม การเปลี่ยนน้ำตู้ปลาจะไม่เปลี่ยนหมดตู้นะคะปลานอกตกใจตายเช่นเดียวกันค่ะการเปลี่ยนแปลงองค์กรใหญ่ๆระดับประเทศอย่างช่อง7ยังคิดว่าเขาจะต้องค่อยๆทำ แต่ไม่นานเกินความรู้สึกที่คุณจะรอได้ค่ะ เชื่อเดียนค่ะ ใครอยากโฆษณานะคะเดียนเชียร์ค่ะทุกรายการที่ออกอากาศทางช่อง7คุณรีบไปลงเลย เดียนพูดได้คำเดียวนะคะช่อง7ค่ะ นั่งเฉยๆไม่ต้องทำรายการอะไรเลยคนก็ดูค่อนประเทศเพราะฐานคนดูของเขาอยู่ที่ช่อง7มานานแสนนาน ข่าวเป็น number one ไหมรายการอื่นเป็น number one ไหมเดียนไม่รู้แต่ต่อให้ไม่ใช่ number one คนที่เปิดช่อง7ก็เยอะกว่าช่องอื่น เพราะฉะนั้นเดียนจะตั้งใจทำรายการของเดียนให้ดีค่ะ เพราะเดียนมีความรู้สึกว่า มันเป็นที่ที่เดียนปลอดภัย และเดียนมีความรู้สึกว่าเดียนมั่นใจกับการที่เดียนจะทำงานตรงนี้ รายการจะเป็นอย่างไร รูปแบบจะสวยหรูถูกใจคุณไหม ขอเวลาให้เดียนนะคะ เดียนจะค่อยๆปรับค่ะ บ้านใหม่อ่ะ ปลั๊กไฟอยู่ตรงไหนพัดลมอยู่ตรงไหนเปิดเปิดปิดปิดโอ้ยกว่าเดียนจะเข้าที่เข้าทาง คุณอย่ารอเดียนอาทิตย์เดียวนะคะอย่าดูอาทิตย์เดียวแล้วด่วนตัดสินอย่า เดียนขอค่ะ ระยะเวลาเป็นเดือนนะคะกว่าเดียนจะปรับทุกอย่างให้เข้าที่แต่เดียนมั่นใจค่ะ ประสบการณ์ของการเป็นช่องอันดับหนึ่งของประเทศไทย กับการที่เดียนมีประสบการณ์ขนาดนี้ เดียนว่าเมื่อสองคนมารวมกัน ด้วยวัตถุประสงค์ของความตั้งใจที่จะทำให้คนดูไม่มีคำว่าผิดหวังเดียนว่าเดียนทำได้ดีค่ะ เดียนถึงกล้าฝากรายการอาหาร2รายการของลูกเต้าไว้ที่ช่อง7ฝากทุกคนให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ว่าจะเป็นการดูทางช่อง7และดูทางโซเชียลมีเดียทั้งหมด เดียนพยายามทำทุกแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าคุณจะหยิบโทรศัพท์คุณจะเข้าไปในแอปไหนก็ตามทุกแอปคุณเจอเดียนค่ะ เดียนจะไปรอบริการคุณ ให้ความรู้กับคุณให้ความบันเทิงกับคุณและ ทั้งความรู้และความบันเทิงเต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจค่ะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่เดียนยึดถือมากจรรยาบรรณในวิชาชีพคุณธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญ มันจะวัดค่ะคุณค่าของความเป็นเดียนและครอบครัว และองค์กรที่เดียนนำไปเดียนต้องการให้ทุกคนเห็นว่าเดียนเป็นคนทำงานด้วยความตั้งใจค่ะ เดียนฝากนะ เนี่ยเดียนนั่งกินอะไรต่อมีอะไรท้องอืดเลยกินเยอะ เดียนขอบคุณทุกท่านนะคะ เป็นหมื่นคนเลยที่นั่งดูเดียนเอง เดียนจะพยายามมานั่งคุยทุกวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเดียนก็พยายามนะคะ เดี๋ยวเดียนคงจะต้องไปหวีหัว เดียนอาจจะต้องนั่งไลฟ์ต่ออีกสักนิดหนึ่ง เดียนขายขนมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ค้ามีตะกร้านะคะยิ่งศักดิ์ฟู้ดค่ะ เดียนลงไลฟ์ตอนนี้คุณเข้าไปดูที่ตะกร้าเดียนได้นะคะ ไปดูนิดดูหน่อยกดหัวใจสีส้มให้กำลังใจเดียนเวลาเดียนไลฟ์ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ เปิดรอไปสัก5 นาที10 นาที ตัวเลขมีความหมายระยะเวลาที่คุณให้เกียรติเดียน มีความหมายค่ะมันคือสถิติ นะคะในการทำมาหากินของเดียนบนแพลตฟอร์มของ TikTok ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เดียนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการที่เดียนกำลังจะเริ่มนะคะ ยิ่งคุยยิ่งลึก กับยิ่งศักดิ์ ช่อง 7HD นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้จะต้องทำงาน กลางเดือนผ่านไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนา วันนี้นอนหลับฝันดีนะคะอย่าลืมสีฟันดื่มน้ำซะก่อนแล้วก็นอนเปิดแอร์อุณหภูมิไม่เกิน25นะ แล้วก็หลับซะ ที่สำคัญที่สุดเช้าตื่นมาเตรียมมาร์คใส่ด้วย pollution แย่จัง ทันทีที่ลืมตา ขอให้คุณเห็นแสงทอง ถึงให้จะเป็นแสงทองแบบจางๆหรือบางคนตื่นมายังไม่ทันเห็นแต่แป๊บเดียวก็จะได้เห็น ขอให้เป็นแสงเงินแสงทองแห่งความสำเร็จ เป็นแสงเงินแสงทองที่นำมาซึ่ง พระพร ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของพระผู้เป็นเจ้าและขององค์พระอัลลอฮ์ ให้กับทุกๆคน ขอพระพรทั้งต่างๆหลั่งไหลมาสู่ทุกคน คิดสิ่งใดสมปรารถนาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยไปไหนมาไหนก็พบแต่ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าเพื่อนฝูงรักใคร่กลมเกลียวปราศจากการนินทาว่าร้ายใดๆ เดียนคิดอย่างนี้ค่ะอุบัติเหตุไม่มีไม่มาแผ่วผ่านไม่พบกับเรื่องใดๆที่ทำให้คุณเสียจิตเสียใจตกอกตกใจใดๆเลยขอให้ชีวิตของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบ และมีความสุขในทุกวินาทีและทุกลมหายใจค่ะ เดี๋ยวอาจจะพูดไม่เก่งเดี๋ยวอวยพรไม่เป็นเพราะเดี๋ยวไม่ได้เป็นผู้ทำหน้าที่เกี่ยวกับศาสนาเดี๋ยวพูดออกมาจากใจค่ะ รักทุกคนนะคะที่เป็น FC อาจารย์ยิ่งศักดิ์ take care นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ